พี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่กันด้วย วันนี้ปีใหม่นะครับ เราก็ทยอยส่งมอบรถกันเสร็จเกือบหมดแล้วนะครับ อันนี้คือรถที่กำลังสั่งเข้ามาใหม่นะครับผมก็ยังแต่งบ้างไม่แต่งบ้างแล้วแต่คันนะครับ วันนี้เซมจะพามาดูล้อรถ ford กันครับผมพี่ๆที่ยังไม่ได้ขับ ford หรือว่าสนใจข้อมูลนะครับ ก็ สอบถามกัน เข้ามาบ้าง วันนี้ก็เลยจะมาไลฟ์ให้ดูกันนะครับผมจากโรงงานนะครับผมส่วนใหญ่เลยนะครับ หลักๆจะเป็นยาง HT นะครับยาง high terrain คือยางที่เอาไว้วิ่งถนนเรียบปกตินะครับผม อย่างเช่นคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Wildtrak นะครับผมขับเคลื่อน4ล้อ นี่คือล้อเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะครับผม ยาง HT เห็นไหมครับ ดอกยางจะเล็กนะครับรีดน้ำได้ดี ตัวนี้เป็นขอบ 18 นิ้วนะครับผม เป็นของ Bridgestone เลย ยางตัวนี้ดีนะครับผมอายุการใช้งานยี่ห้อดีนะครับ ก็อายุการใช้งานความนุ่มนวลในการขับขี่ก็จะเยอะ นะครับผม Bridgestone ก็จะใช้งานได้เยอะได้นานนะครับดูเล่าตัวนี้ 26560 นะครับผมขอบ 18 นิ้ว มาดู อีกรุ่นหนึ่งครับผม อันนี้เป็นหัวเดี่ยวของเรานะครับ หัวเดี่ยวก็จะเป็นล้อกระทะครับผมเชิงพาณิชย์นะฮะ ยางของดันลอปครับผมไอตัวนี้ก็โอเคครับ มาดูที่รุ่นขายดีของเรานะครับผมตัวนี้เป็น XLT ครับ XLT ของเราก็เป็น Bridgestone เหมือนกัน แต่ ขนาดยางก็จะเล็กลงมานะครับผมนิ้วหนึ่งตัวนี้เป็นขอบ 17 นิ้วครับผม265 เหมือนกันนะครับผมแต่ความสูงมันจะ65 เพราะว่าขอบเรามันเล็กลงกว่าเดิมนะครับผมเป็นขอบ 17 ไอตัว 265 นะครับผมมันก็คือขนาดหน้ายางนะครับ หน่วยมันเป็นมิลลิเมตรนะครับผม HT และไอตัวต่อมาที่เป็น 6065 นะครับผมมันก็จะเป็นแก้มยางนะครับ แก้มยางตัวนี้ว่าหนาเท่าไหร่ พี่ๆบางท่านถามนะครับว่าความหนาของยางเนี่ยมันมีผลไหมต่อการขับขี่ก็มีนะครับผมยิ่งหนายิ่งเยอะนะครับ ก็จะ ทำให้รถเรานุ่มนวลขึ้นนั่นเอง พาไปดูตัวที่ เป็นPPV ของเรานะครับผมเป็น Everest ตัวนี้ตัวท็อปเลยครับผมขับ 4 ล้อก็จะมาขอบ 20 นะครับผมของ Goodyear ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ล้อสวยนะครับผม เป็น Everest Sport ล้อขอบ 20 เหมือนกันนะครับ ถ้าล้อมาจากโรงงานนะครับผมตัวหน้าตัวแก้มยางก็จะเตี้ยลงนะครับผมพอล้อมันใหญ่ขึ้น ตัวนี้เป็นขอบ 20ตัวความสูงของยางนะครับความอ้วนของยางก็คือแก้มยางเนี่ยก็จะลดลงมาหน่อยนะครับผมตัวนี้เป็น265/50นะครับ คือตัว Ranger นะครับผมRanger หรือว่า Everest นะครับ ยางของเขานะครับ เป็นยางเดิมก็ ยางเดิมจากโรงงานจะเป็นยาง HT ทั้งหมดนะครับ เอาไว้ใช้วิ่งถนนดำปกติ อันนี้เดี๋ยวเซมจะพามาดู Raptor นะครับผม ที่บอกว่ายาง Raptor เราดีนะครับ เดี๋ยวคันนี้จะมีรีวิวให้ดูด้วยนะครับ ผมกำลังจะจัดแต่งอยู่นี่เอาถอดไฟ เอาไปทำนะครับผม อันนี้จะทำไฟมัสแตงนะครับ มาดูที่ Ranger ของเรานะครับ Ranger ของเราเนี่ย ตัวนี้ล้อเป็นขอบ 17 นิ้วครับผม ยางมาที่ BF Goodrich เลยนะครับผมเป็นยาง all terrain KO2 ครับ ยาง all terrain ก็คือยางที่เอาไว้วิ่งได้ทั้งถนนเรียบ แล้วก็ถนนลุยนะครับผมสังเกตจากดอกยางนะครับ ดอกยางมันจะหนากว่า HT ทั่วไปนะครับ แล้วก็ร่องของยางครับ มันจะลึกเอาไว้ตะกุยดินตะกุยลูกรังนั่นเองครับ แล้ว BF Goodrich ตัวนี้นะครับผมซีรีส์ยางอยู่ที่ 285 นะครับ 70 R17 ใหญ่เลยนะครับผมบอกว่าใหญ่เลยหน้ายางกว้างกว่าเพื่อนเลยครับ เทียบกับ X4 Max นะครับ X4 Max จะเล็กกว่านะครับ X4 Max จะเป็น265 เท่ากับไอ้นี่ทั่วไปRanger ปกตินะครับ ที่หน้ายางมันใหญ่กว่าอ้วนกว่า แล้วทำไมมันเลี้ยวได้เพราะว่า ตัว Raptor นะครับผม body นะครับมันไม่เท่ากับ body ของ Ranger ทั่วไปนะครับ มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เผื่อเขาเผื่อวงเลี้ยวไว้แล้วนะครับผม แล้ว BF Goodrich ตัวนี้ครับบอกเลยนะครับ ดีมาก มากับล้อบอกเลยตัวนี้ดีจริง ๆ เพราะว่าBF ตัวนี้นะครับทำให้กับ Raptor โดยเฉพาะนะครับผม ขอบ 17 ถ้าไปหาตามร้านยางอันนี้ลูกค้าเซมลูกค้าเก่าๆเคยอยากได้นะครับ เป็นยางตัวนี้ส่วนใหญ่อะครับ ตามร้านข้างนอกจะไม่ค่อยมีขายสักเท่าไหร่ กับซีรีส์นี้นะครับ ส่วนใหญ่จะมาเป็น BF ขอบ 16 ขอบ 18 นะครับ ขอบ 20 ตัวนี้เป็นขอบ 17 บอกเลยว่ายางเราดีมากนะครับผม BF ตัวนี้ แล้วไม่พอนะครับ ให้มา4เส้นแล้ว ยางอะไหล่ครับผม ให้ดูยางอะไหล่ เห็นไหมครับ ยางอะไหล่ก็เป็น BF เหมือนกันนะครับ พร้อมล้อแม็กขอบ 17 เหมือนกัน เท่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็ให้ดูต่อไปดูตัวนี้ก็ XLT เหมือนกัน แต่อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางนะครับผม หลายๆท่านถามนะครับว่าเปลี่ยนยางจะดีไหม จะ นุ่มนวลขึ้นไหม จะใช้ได้ยังไง อันนี้คือแล้วแต่การใช้งานนะครับผม อันนี้ก็อย่างที่ชอบ ตัวนี้เป็น Maxxis เป็น AT เหมือนกัน ยางเอาไว้ ขับทั้งถนนเรียบแล้วก็ถนนลุยเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่พี่ๆชอบนะครับว่าถ้าชอบ เป็นสไตล์ออฟโรดอยากแต่งนิดหน่อยก็ได้ครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตคร่าวๆนะครับ เรื่องล้อกับยาง ล้อเดิมจากโรงงานนะครับผม อันนี้ก็นี่ให้ดูคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขับ 4 หัวเดี่ยวขับ 4 ยกสูง ใส่ BF เหมือนกันนะครับผม แต่ตัวนี้เป็นขอบ 16 อันนี้จัดแต่งเพิ่มเติมนะครับ อาจจะแต่งเพิ่มเติมไปแม็กลายดอกไม้ขอบ 16 ครับผม สวยงาม อันนี้เข้ากับตัวขับ 4 เขานะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องล้อกับยางแล้วกันครับ วันนี้เป็นเรื่องยางคร่าวๆ ยางเดิมมากับรถ ยางแต่งนะครับผม อยากจะแต่งอะไรก็ลองทักทายกันเข้ามานะครับผม หลักๆเลยนะครับ มันก็อยู่ที่พี่ๆชอบนะครับ ถ้าพี่ๆชอบเปลี่ยนรถชอบแต่งชอบยังไงก็ลองทักกันเข้ามาดู หรือว่าจะอยากขับ feeling เดิมๆรถเดิมๆนะครับผมก็ลองดูได้ครับผมอันนี้แล้วแต่ชอบเนาะ ยังไงวันนี้ก็ขอไลค์กันคร่าวๆนะครับผม แล้วถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอย่างแรปเตอร์คันนั้น เดี๋ยวจะ มีแต่งเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตกันมาในช่องกันเรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันแล้วยังไงก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามเซมมาได้ตลอดนะครับ เรื่อง แคมเปญโปรโมชั่นชุดแต่งของแถมต่างๆ ครับผมยินดีตอบคำถามพี่ๆตลอดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมคลิปสั้นๆแล้วกัน แล้วไงเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม